บ่มีงานทำ จึงต้องระกำลำบาก ปอกกล้วยครับ กรีดหนึ่งรอบ และใช้ท่อ PVC ที่ปาดปากไว้ แงะ มันจะง่ายไม่เจ็บมือครับ นี่ นะฮะ ไม่เจ็บเล็บ ถ้าใช้มีดแงะมันก็จะกินเนื้อกล้วย ก็ มันจะเจ็บเล็บ เจ็บนิ้วโป้งอะไรอย่างเงี้ยถ้าใช้นิ้วโป้งแงะเสร็จแล้ว เรียบร้อย บ่มีงานทำ จึงต้องระกำลำบาก ทำนาก็เหนื่อยยาก อย่างน้อยก็มี ข้าวกิน หามุมให้ดีครับ ใส่ลงไปในน้ำปูนใส บ่มีธุระ แต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด ไม่ทำก็ไม่มีกิน เนียน ใหญ่ใหญ่มาก เกือบ โคตรพ่อโคตรแม่ สดจากไร่ ไปเอามาเมื่อเช้า บ่มีงานทำ จึงต้องระกำลำบาก ทำนาก็เหนื่อยยาก อย่างน้อยก็มีข้าวกิน หีบหอยปูปลา ก็พอได้หาเป็นอาจิน มีคนจรมอนหมิ่น ชีวิตต้องดิ้นเป็นกรรมกร นี่ ที่ซุกหัวนอนถนนคนข้างตึก ผมมานั่งนึกนอนนึก น้ำตาก็พลันเปียกคอน สร้างให้เขาไว้ที่เราดันไม่ได้นอน พอเสร็จแล้วก็ต้องจรเป็นกรรมกรเรื่อยไป เสื้อผ้าก็ขาด บัญชีบ่งชัดว่าผมนี่จนแค่ไหน พอแค่นี้ก่อนครับ